ตึก C เขายังเก็บลวดหนามอยู่นะเขาน่าจะเก็บบรรยากาศนะครับให้เหมือนกับสมัยก่อนนะกรงขังนะครับมันเป็นแบบกรงขังแคบๆอย่างเงี้ยเลยนะคือจับนักโทษมาขังไว้ตรงนี้นะครับบางคนก็แบบถูกทรมานบางคนก็ถูกแบบเชือกคล้องคอล่ามเอาไว้ไม่ให้ไปไหนคือเล็กมากเลยสามารถนอนได้ไหมก็นอนได้นะไม่สามารถแบบหมุนตัวหรือไปไหนได้เขาบอกว่าไม่สามารถยืนได้ด้วยนะคือถ้ายืนอ่ะผู้คุมก็จะมาทำโทษนะครับเขาไม่ให้ยืนนะคือเราจะต้องนั่งนิ่งๆอยู่เฉยๆอะไรเงี้ยแล้วก็ถูกล่ามเอาไว้นะเหมือนสัตว์เลยอะ ก็คือบางทีคุกช่องหนึ่งอ่ะเขายัดเข้าไป2คนเลยนะคือมันไม่ใช่แค่คุกคนเดียวนะบางที3คน4 5คนอะไรเงี้ยอัดเข้าไปตรงนี้เลยนะอันนี้ชั้น2นะครับคือชั้น2มันก็จะเป็นเหมือนคุกไม้นะครับกลิ่นแบบแรงมากอ่ะน่ากลัวมากเลยดีกว่าข้างล่างนะข้างล่างมันเป็นเหมือนแค่อิฐบล็อกชั้นเนี้ยมันก็จะเป็นไม้เลยนะแล้วก็จะมีเหมือนเป็นประตูหน้าต่างนะครับที่สามารถส่องดูได้คือทำค่อนข้างเตี้ยมากเลยนะแบบเล็กๆเลยอ่ะกลิ่นแบบกลิ่นไม้แรงมากไม้เก่าๆนะครับเขาทำห้องเรียนอ่ะให้กลายเป็นคุกหมดเลยนะแล้วเขาก็ทุบทะลุผนังลงมาให้มันเป็นคุกแบบทางยาวเลยนะห้องนี้ก็ค่อนข้างแคบนะตีบมากเลยผมไม่แน่ใจว่าทำอะไรได้นะชั้น3ตึก C ชั้น3มันก็จะเป็นห้องโล่งๆนะเป็นห้องทรมานเหมือนตึก A นะครับแต่อันนี้ไม่มีเตียงนะ